ปกติแกก็อยู่กับขยะเหม็นๆแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำมาเป็นดัดจริต
ยังไม่รีบเก็บกวาดอีก เงินทั้งนั้นเลยนะ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
แกหมายถึงยายคนกวาดถนนนี่น่ะเหรอ
เปล่า ฉันหมายถึงรถฉัน อุ้ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยลูก
น้องดาววีคิดสมาย
นี่ไอคนเก็บขยะ ฉันฝากทิ้งหน่อยสิ
นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เอ้า ก็เอาขยะมาให้คนเก็บขยะไง แกมีหน้าที่เก็บกวาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงไม่ให้ฉันดีๆล่ะคะ โยนใส่ฉันทำไม
แหม รังเกียจหรือไง ปกติแกก็อยู่กับขยะเหม็นๆแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำมาเป็นดัดจริต
เอายังไม่รีบเก็บกวาดอีก เงินทั้งนั้นเลยนะ
สงสัยขยะแค่นี้มันจะไม่พอขาย
นี่แกเอาขยะมาเทใส่รถฉันทำไมเนี่ย
ดูสิ ตัวฉันเปล่าหมดเลย
แก
นี่แกทำบ้าอะไรของแก ไอ้คนเก็บขยะ
ก็ขยะพวกนั้นมันเป็นของคุณ ฉันก็แค่คืนให้แค่นั้นเองค่ะ
แกรู้ไหมรถฉันราคาเท่าไหร่ คนกวาดถนนอย่างแก มีปัญญารับผิดชอบไหม
เงินกินข้าวยังไม่พอเลยมั้ง
ทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วยคะ ในเมื่อมันไม่ใช่ของฉัน
ครั้งนี้ฉันสงสารหรอกนะ เลยจะไม่เอาเรื่อง ไม่อย่างนั้น แกได้กวาดถนนจากเหนือไปใต้ จากใต้ขึ้นเหนือ วนไปอีกสิบรอบ เพื่อหาเงินมาชดใช้ฉันแน่
ไปกันเถอะไอ้อย่าไปเสียเวลากับพวกกระจอกข้างถนนเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวว่าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะคุณพ่อ
ว้าย เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
แกหมายถึงยายคนกวาดถนนนี่น่ะเหรอ
เปล่า ฉันหมายถึงรถฉัน อุ้ยเป็นอะไรมากไหมเนี่ยลูก
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นไรมากค่ะ
ค่อยๆลุกนะคะ นี่พวกคุณ พวกคุณควรห่วงคนมากกว่าห่วงรถหรือเปล่าคะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
อ๋อ สงสัยมันจะเป็นเพื่อนกับอีกคนกวาดถนนนี่
ฉันเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่การที่คุณทำแบบนี้มันเกินคนไปหน่อยไหมคะ
ทำมาเป็นพูดดี วาสนามันแล้วรู้ไหม ที่รถหรูฉันชน
แกควรจะรู้สึกเป็นบุญนะ ที่รถเพื่อนฉันไปถูกเนื้อต้องตัว ไอ้ ฉันว่าแก ต้องเอารถไปล้าง แล้วก็รดน้ำมนต์ เพราะเหงื่อขี้ใครของพวกสกปรกมันมาโดน
ไปกันเถอะหยก
เดี๋ยวก่อนสิ พวกคุณจะไปไหน พวกคุณทำเขาบาดเจ็บนะ จะชดใช้ยังไง
ชดใช้เหรอ ได้ อ่ะ เอาไป เอาไปซื้อยาหม่องแก้ฟกช้ำนะ บาย
คุณไปโรงพยาบาลไหมคะ
ฉันไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ ขอบคุณคุณมากนะคะ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะโลกร้อนขึ้นหรือเปล่านะคะ คนเรามันถึงได้เป็นบ้าได้มากขนาดนี้ มาเถอะค่ะคุณเดี๋ยวฉันช่วย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณไอซ์คุณโยก
สวัสดีครับคุณนุก
สวัสดีค่ะ
พวกคุณมาถึงก่อนเวลาที่นัดไว้อีกนะครับเนี่ย
คือพวกเราอยากให้ท่านประธานประทับใจนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราก็เลยมารอ
เผื่อว่าจะทำให้ท่านประธานตัดสินใจเซ็นสัญญากับพวกเราง่ายขึ้น
เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีท่านประธานแจ้งมาว่า พอดีวันนี้ติดธุระด่วนก็เลยไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ
อ้าว แล้วเรื่องสัญญาวันนี้พวกเราจะทำยังไงกันล่ะคะ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ท่านประธานเขาจะให้ลูกสาวเข้ามาคุยงานแทน
ลูกสาว ท่านประธานเขามีลูกสาวด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมากี่โมงเหรอคะ
อ๋อ น่าจะมาช้าหน่อยนะครับ พอดีเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ว้าย ตายจริง แล้วลูกสาวของท่านประธานเป็นอะไรมากไหมคะ
นั่นสิครับ แล้วเขาบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ครับ เขาปลอดภัยดี แต่ว่าเขาอาจจะมาช้านิดนึงนะครับ
โอ๊ย ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แค่ลูกสาวท่านประธานปลอดภัยพวกเราก็ดีใจมากแล้วครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณรอสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ แหมคิดว่าเป็นลูกสาวของท่านประธานแล้วจะมากี่โมงก็ได้เหรอ
นั่นสิ ให้พวกฉันแหกขี้ตาตื่นมาล้อได้ตั้งนานสองนาน ถ้าไม่ติดว่าฉันจะได้โบนัสก้อนโตจากบริษัทแกนะ ไม่งั้นฉันไม่ย่างกายเข้ามาเหยียบที่นี่หรอก หงุดหงิดด้วย
คอยดูนะ ถ้าปิดโปรเจกต์นี้ได้เมื่อไหร่ ฉันจะเอาเงินไปช็อปซื้อของแบรนด์เนมให้ฉ่ำเลย ลูกสาวท่านประธานมาแล้วมั้งแก
นี่มันยายคนนั้นนี่
นี่มันเพื่อนยายคนกวาดถนน แกเข้ามาที่นี่ได้ไง ที่นี่ไม่มีขยะให้แกเก็บหรอกนะ
คุณนุกคะ พายายนี่เข้ามาทำไมคะ ไล่มันออกไปเลยค่ะ
เอ่อ พวกคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะครับ ก็นี่ไงครับ ลูกสาวของท่านประธาน คนที่จะมาคุยงานกับพวกคุณในวันนี้
ลูกสาวท่านประธาน
พวกคุณตกใจอะไรกันเหรอคะ
เออ
โยกเอาไงกันดีอะ
ก็รีบขอโทษเขาสิ พวกเราขอโทษนะคะ ที่พูดจาไม่ดีใส่คุณหนูไปเยอะเลย พวกเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ พวกเราคิดว่าคุณหนูเป็นเพื่อนกับยีคนกวาดถนนนั่นครับ ถ้าพวกเรารู้ว่าคุณหนูเป็นลูกสาวของท่านประธาน พวกเราไม่มีทางทำอย่างนั้นแน่นอน
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่ลูกสาวของท่านประธาน พวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับใคร จะเป็นคนกวาดถนน ก็เป็นอาชีพที่สุจริต เหมือนกับคุณ จะเป็นลูกสาวท่านประธาน ก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน เหมือนกับคุณ แต่สิ่งที่พวกคุณไม่เหมือนก็คือ นิสัยและจิตใจต่างหากที่มันสกปรกแล้วก็ต่ำนี่แหละค่ะ ที่ไม่เหมือนคนอื่น
พวกเราขอโทษอีกครั้งนะคะคุณหนู
เออคุณหนูลองคุยรายละเอียดก่อนตัดสินใจดีไหมครับ
ไม่ล่ะค่ะ คุยไปก็เสียเวลา คุณนุคะ
ครับ
ฉันฝากส่งแขกด้วยนะคะ
คุณหนูครับ คุณหนูครับฟังพวกเราก่อนครับ
คุณหนูคะ
คุณหนู
คุณหนูคะ พวกเรายังไม่ได้คุยรายละเอียดกันเลยนะคะ
ทำยังไงดีอะแก
โอ๊ยจะทำยังไงได้ล่ะก็ทำใจสิแก
หมดกันไม่มีเงินไปซื้อของเลยฉัน
หลังจากนี้เป็นต้นไป ขอให้ฉันสองคนอย่าได้พบได้เจอคนกระจอกแบบนี้อีกเลย ส่วนใครที่มันกระจอกอยู่แล้ว ก็ขอให้มันต่ำลง ต่ำลง ไม่มีวันเจริญด้วยเถิด
นี่พวกเธอต้องแกล้งกันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
แค่นี้มันยังน้อยไป เพราะนับจากนี้ฉันจะเลิกเป็นเพื่อนกับพวกแก
เพิ่งจะสิบโมงเอง นี่ฉันมาเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ไอ้
จำฉันได้เปล่า
วาเหรอ
ใช่ ฉันเองอุ๊ยไม่ได้เจอกันนานเลย ว่าแต่แกได้งานนี้ด้วยเหรอ
ใช่ ฉันเพิ่งได้อีเมลเชิญมาเสนองานเมื่อวานนี้เอง
อุ๊ย ฉันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าได้เมื่อคืน
ฮะ เมื่อคืน แล้วแกเตรียมเอกสารทันได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ก็ฉันมันตัวท็อปเรื่องการทำงานไฟลนก้นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วแกจำไม่ได้หรอ
จริงด้วย ฉันลืมไปเลยเนาะ
เฮ้ย นี่วากับไอ้นี่
นี่ฟ้านี่
พวกเธอสองคนก็มาเสนองานกันเหรอ
ใช่
หุยบังเอิญจังเลยเนาะ ฉันก็โดนเรียกมาเหมือนกัน
อะไรดลใจให้ ซี อี โอ ที่นี่เลือกบริษัทเธอนะ ฉันได้ข่าวว่าเป็นบริษัทเล็กๆที่กำลังจะเจ๊งด้วยไม่ใช่หรอ
แค่นั้นยังไม่พอนะ ยังส่งคนกระจอกกระจอกอย่างแก มาเสนองานสำคัญนี้อีกโถโถโถ จะเอาอะไรมาสู้คนเก่งๆแบบพวกฉันล่ะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะสู้พวกเธอได้หรือเปล่า แต่ฉันก็จะทำให้สุดความสามารถของฉัน
อ๋อเหรอ ถ้างั้นฉันก็ขอให้เธอโชคดีแล้วกันนะ พวกฉันขอไปนั่งรอชิวๆข้างในก่อน
ไม่เก่งตั้งแต่เกิดก็ลำบากหน่อยนะจ๊ะฟ้า
ไปกันเถอะว่า
เอาหน่าฟ้า ลองดูสักตั้ง จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง
นี่วาแกจำตอนนั้นได้ปะ
ตอนไหนหรอ
ก็ตอนที่คะแนนสอบออกมาแล้วฉันได้มากที่สุดไง ทั้งทางที่ตอนนั้นเราเพิ่งจะไปเที่ยวไม่ได้แตะหนังสือสักตัว
จำได้สิ ก็ตอนนั้นยายฟ้านั่งอ่านหนังสือแทบตาย แต่ได้คะแนนไม่ถึงครึ่งเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิวาเพื่อนเสียกำลังใจหมดแล้ว
ก็มันจริงนี่นา
สวัสดีทุกคน
เดียว เธอก็มาด้วยเหรอ
ใช่ มามากินน้ำกันก่อน
นี่เดียว แกผันตัวเป็นผู้รับเหมามาเราแล้วหรอ
แกได้เมลเชิญกับเขาด้วยเหรอ ไม่คิดว่าคนบ้านนอกอย่างแกจะมีเงินแบบพวกฉันด้วย แกนี่มันดิ้นรนจริงๆเลยนะเดียว
ใครๆก็อยากมีเงินทั้งนั้นแหละวะ
ถ้าเกิดฉันเป็น ซี อี โอ นะ ฉันคงไม่โง่เลือกคนบ้านนอกอย่างแกมาเสนองานหรอก
โอ๊ยไม่ต้องถึงกับเป็น ซี อี โอ หรอก ขนาดฉันเป็นเพื่อนยังไม่อยากอยู่ใกล้เลย อี อย่าไปบอกใครนะว่าเรารู้จักกันน่ะ
จริงด้วยจริงด้วย พวกฉันสองคนคบแต่คนระดับเดียวกันเท่านั้น ส่วนคนอย่างแกอ่ะมัน low class ไม่มีอะไรมาเทียบพวกฉันได้หรอก
เออเดี๋ยว แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ก็สบายดี แล้วเธอละฟ้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ แต่ว่าช่วงนี้บริษัทไม่ค่อยได้กำไรน่ะ ก็เลยต้องเหนื่อยหน่อย
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เชื่อฉันสิ อ่ะ นี่น้ำ
ขอบใจนะ
แล้วพวกเธอล่ะ จะกินน้ำไหม ถ้าไม่กิน ฉันจะเอาไปเก็บแล้ว
อ่ะอ่ะเอามาก็ได้ จะได้ไม่เสียน้ำใจเพื่อน
อันนี้ไอ สาธุหลังจากนี้เป็นต้นไป ขอให้ฉันสองคนอย่าได้พบได้เจอคนกระจอกแบบนี้อีกเลย ส่วนใครที่มันกระจอกอยู่แล้ว ก็ขอให้มันต่ำลงต่ำลง ไม่มีวันเจริญด้วยเถิด
สาธุ
สา ธุ
นี่พวกเธอต้องแกล้งกันแรงขนาดนี้เลยเหรอ
แค่นี้มันยังน้อยไป จริงๆพวกแกสองคนไม่มีสิทธิ์เข้ามาทักทายพวกฉันด้วยซ้ำบุญแค่ไหนแล้วที่พวกฉันลดตัวลงคุยกับพวกแก
แล้วมาคุยกับพวกฉันตั้งแต่แรกทำไม
ก็เพราะว่าสงสารไง แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราคุยกันเพราะนับจากนี้ฉันจะตัดขาดเลิกเป็นเพื่อนกับพวกแก
ถ้าเลิกเป็นเพื่อนกับฉัน พวกเธอสองคน อาจจะไม่ได้งานนี้ก็ได้นะ
อุ๊ยอุ๊ยดูมันพูดสิแบบนี้พวกเราต้องกลัวไหมอะ
ก็นั่นนะสิ นี่แกกลัวไม่มีเพื่อนขนาดต้องมาขู่เราเลยอะ
อุ๊ยอุ๊ยแกดูสิน่าสงสารอะ
พวกเธอสองคนนี่นิสัยไม่เปลี่ยนไปเลยนะ อย่าว่าแต่งานที่นี่เลย งานที่ไหน ก็คงไม่ได้หรอก
นี่แกแช่พวกฉันเหรอ
ปากดีนะแก
นี่เนี่ยนี่ปากดีนะใช่ไหมกอกวาฉันนะใช่ไหม
เยี่ยมมากจ้ะเพื่อน
นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ย
คุณนุ๊ก
เป็นอะไรไหมครับท่านประธาน
ท่านประธาน
ฮะ อะอะอะไรนะคะ
คุณนุ๊กบอกว่าท่านประธานเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ นี่เป็นรายชื่อบริษัทที่จะเข้ามาเสนองานครับท่านประธาน
ขอบคุณครับคุณนุก
เรารับแค่หนึ่งบริษัทแต่มีบริษัทผ่านเกณฑ์อยู่สามบริษัทผมก็เลยเอามาให้ท่านประธานเลือกครับ
เอ๊ะ สามบริษัทนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ท่านประธานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ งั้นคุณนุกส่งเมลไปเชิญทั้งสามบริษัทนี้ให้มาพร้อมกันเลยนะครับ
เอ่อท่านประธานครับแต่ว่าเรารับแค่หนึ่งบริษัทไม่ใช่เหรอครับ
ก็ใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะสามบริษัทนี้เป็นของเพื่อนสมัยเรียนผมเอง ผมอยากช่วยพวกเขา
อ๋อครับท่านประธานงั้นเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยสิ พวกเราจะได้คุยงานกันแบบไม่ต้องเกรง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ พวกเธอกลับไปเถอะ เพราะโปรเจกต์นี้ ฉันจะให้บริษัทของฟ้าเป็นคนดูแล
เออได้ไงล่ะเดียว ดูผลงานของพวกเราก่อนสิ
ใช่ใช่ใช่ผลงานของพวกเราดีกว่าของบริษัทยายฟ้าอีกนะ
ไม่ ฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่ใส่ต่ำๆอย่างพวกเธอ
เดี๋ยวให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเราก็ได้
เพื่อนเหรอ พวกเธอสองคนกรวดน้ำตัดขาดฉันไปแล้ว จำไม่ได้หรือไง
เออคือ
พวกเธอจำไว้นะ เพื่อนที่ดีที่สุด ไม่ได้ดูกันที่ฐานะหรือการแต่งตัว แต่มันดูกันที่จิตใจ
เดี๋ยวพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราขอโทษ
ให้อภัยพวกเราเถอะนะเดียว
ออกไป
เดี๋ยว
ไปสิ
ไปก็ได้ ฉันไม่น่าไปดูถูกเขาเลยพวกแกคนละลีไอ
คุณนุ๊กครับ
ครับ
ผมฝากจัดการเรื่องเอกสารให้คุณฟ้าด้วยนะครับ
ได้เลยครับท่านประธาน
ยินดีด้วยนะฟ้า
ขอบคุณมากนะเดียว